เออถ่าย เปิดแล้วเขาจะว่าไหมเนี่ย บิสมิลลาห์ อ๋อไม่มีไม่มี เปล่าๆเป็น prop เฉยๆไง นี่เขามีแอร์ตรงนี้ใช่ไหม เข้าพักกระโจมมีแอร์สองร้อยบาทชุดกาแฟสามร้อย
เหมือนนางในนี้
ซื้อน้ำอืม คาเฟ่ครบเจ็ดเก้าเก้าเข้าพักในรูปถ่ายรูปฟรี กลางคืนน่าจะสวยนะมีตะเกียง อ๋อน้ำตก คาเมล อันนี้น่าจะเป็นที่ให้อูฐเดินใช่ไหม ใช่ไหมอ๋อใช่มันเป็นแบบที่ขี่อูฐแน่เลยหรือเปล่า อ่าไปดูอะไรก่อนดี เฮ้ย ง่ายหรอก โอ้โห มันรำคาญนี่มันยังไงฮะ ไม่ใช่เชือกพันคอตายแล้ว ไม่ใช่ นี่ดูนกดูนก นี่นก อันนี้เป็นเครื่องบิน อ๋อเขามีที่ให้อูฐเดินจริงจริงจริงด้วย อูฐก็จะได้เดินไปเดินมาแล้วก็อยู่แค่ตรงนี้
กินแม่เลย กินแม่เลย คอมันโคตรแข็ง
มันกัดมือขาดได้ด้วยเหรอ
สู้ไปเลย มาจับเลย โอ้ย ไม่ถีบเลยมันถีบไม่ได้หรอกมันไม่มี
มันรออยู่อ่ะ จับจับได้ไหม ได้ลูกไปอยู่ใกล้ๆ
ดึงเชือกมันเลยดึงเชือกมัน
จะเห็นแล้ว
เขาวีเลยเขาเลย
ก็มันก็เหมือนแมวนะ
อาหารมีอาหารอาหรับกับอาหารไทยครับ แต่รู้สึกว่าเขาจะแยกคาเฟ่กับอาหาร ถ้าอยากไปคาเฟ่ต้องไปอีกที่หนึ่ง ต้องเดินไปอีกนิดนึง แต่ถ้าเกิดจะกินอาหารต้องกินที่นี่ ผมรู้สึกว่ามันน่าจะอยู่ที่เดียวกันนะ แบบบางทีแบบอยากกินขนมต่อเลย
สั่ง
มันจะหวานตรงไอซิ่งค่ะ
อยากกินข้าวเสร็จแล้วเนี่ย
อ๋อโอเค
อันนี้มันจะหวานน้อยกว่า มันกินเร็วมากเดี๋ยวไม่ต้องแย่ง
มันกำลังเคลียร์กับลูก
แล้วมันก็ไปนั่งตรงนั้นนะ
อะไรนะคุกกี้ใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่เค้กเค้กอินทผลัม
ไม่ใช่
อันนี้
เค้กอินทผลัมอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่เหรอ
เหรอ
นี่เค้กเหรอ คุกกี้
อันนี้คุกกี้ตอนแรกนึกว่าเค้ก อ่ามะม่วงชาไทยชาอินเดีย ขอบคุณครับผม
ตัวเค้กก็ปกติ
บิสมิลลาห์ อืม นี่แก้วเท่าไหร่ กินไอ้นี่ดีกว่าแถวพาหุรัตน์สิบห้าบาทมั้งแก้วหนึ่ง <laughs> อร่อยกว่าอันนี้นมเยอะไปหน่อยสำหรับสายเครื่องเทศอย่างเรานี่แบบ ถือว่าเบาไป เออกะว่ามาร้านอาหรับนี่ต้องแบบเครื่องเทศต้องฉุนก็นี่แบบเบามากเลยนม
มันชำแหละไม่ลงอ่ะช็อกโกแลต
ถ้าเรากินแล้วมันจะเละมาก
ช็อกโกแลตมันแข็งอ๋อมีไส้เหรอเมื่อกี้เรากัดไม่เจอ
มีไส้เหรอ อืม ก็ไม่
ใช่ถ้วยไหม
ไม่ช่วย อันนี้ก็ไม่อร่อย กินชาก็ไม่อร่อย <laughs> อันนี้อร่อย
อันนี้ผมมาอีกรอบหนึ่งพาแม่มารอบนี้ลองกินอาหารครับ อันนี้อร่อยครับเป็นข้าวชื่อคาบซ่าครับอร่อยมาก ดูมันดิมันมันละลายเลยอะคือแบบผมไม่เคยเจอมันอย่างงี้นะปกติผมจะไม่ค่อยกินมันนะมันจะแบบมันจะเด้งๆดืยๆใช่ไหมแต่นี่คือมันละลายเลยผมกินได้อะโอ้โฮชอบอะ
เรียกอะไรบิงบุรีเหรอ
แล้วเนื้อก็ดีครับหอมมากอันนี้
จบ
เป็นคับซ่าครับข้าวหมกสไตล์ซาอุครับปกติเราจะกินข้าวหมกแบบบริยานีใช่ไหมอันนั้นจะเป็นแนวแบบปากีอินเดียที่ข้าวเหลืองๆอันนี้จะเป็นแนวแบบ
บิสมิลลาห์
อาหรับข้าวแบบซาอุอะไรกินกันอะไรเงี้ยครับ
อืม บิสมิลลาห์อ่า แป้งนาน ฮามูสแป้งนานก่อน บิสมิลลาห์ อืมทำดีละไปก่อน อันนี้กินกับฮามูสนะครับบิสมิลลาห์ อืมอร่อย
อันนี้แม่ผมสั่งกุ้งคั่วพริกเกลืออะไรมาสักอย่างหนึ่งอร่อยดีเหมือนกันครับแต่ว่ามันหมี่มันเหนียวไปหน่อยหมี่มันไม่กรอบหมี่ข้างล่างอะแต่ตัวกุ้งอร่อยครับแล้วก็ให้กระเทียมพริกไทยมาหอมมากใช้ได้ครับอาหารเขาอร่อยนะหลายอย่างเลยใช้ได้เลย
อันนี้กุ้งอะไรกุ้งคั่วเกลือเหรอ มันมีรสชาติไก่อ่ะ มันไม่ใช่ไก่แบบธรรมดานะมันไก่ อืม โอ้
ระวังคว้ากล้องหล่นบุ๊
<laughs>
ไม่ว่าเธอ
เก็บช็อตมุมกว้างหน่อย มีแอร์ด้วย เทียบมาแล้ว